พี่แร่ถุงมือมาลีแล้วก็มอมแมมค่ะ เมื่อกี้มอมแมมนั่งอยู่ข้างบนค่ะ เพราะว่า เขาจะยังค่อนข้าง กลัวมาลีนิดนึง มาลีชอบจู่โจมเขา แต่ว่าอย่างพี่แรดกับถุงมืออยู่ด้วยกันบ่อยละ เขาก็จะชินละ เมื่อก่อนถุงมือก็ขู่เหมือนกันค่ะ ตอนแบบถุงมือเขาไปไปมามาใช่ไหมคะ แต่ช่วงนี้ถุงมืออยู่ตลอด ก็หายบ้าง <laughs> หายวันสองวันแต่ว่า ก็เลย พอเข้ากันได้บ้างค่ะ เมื่อคืน หนูไม่ได้เก็บภาพมา มาลีนอนนอนนอนกอดกับพี่แรดเหมือนเป็นแม่ลูกกันเลยค่ะ แล้วหนูก็ดีจัง เพราะว่ามาลีเขาเป็นน้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ปีที่แล้วใช่ไหมคะ สิ้นปีเนี้ยประมาณธันวาค่ะ ตอนนั้นเขาเพิ่งมา และตอนนั้นเขามาตัวเล็กมากเลยค่ะพี่ๆภายในปีเดียวเขาตัวใหญ่เท่าทุกทุกตัวเลยค่ะ เท่าตัวอื่นเลย ก็คือเขาประมาณหนึ่งขวบ แต่ตัวอื่นนะคะ ที่เห็นมีพี่แรดที่เป็นสามสีใช่ไหมคะ แล้วก็ถุงมือ แล้วก็ มอมแมมอะค่ะ เขาจะประมาณอายุประมาณหกกับเจ็ดขวบนะคะ ซึ่ง หนูก็ดีใจมากที่พี่แรดเหมือน ให้ความอบอุ่นให้ความรักเขานะคะ เพราะเขามาตัวเดียวๆอะ
มาแล้ว
ก็เลย นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาแชร์ว่า มารีมีมีพี่แรดนอนกอดแล้วนะคะ
เหรอแต่มาเรียงยังทะเลาะอ๋อเหรอ
เมื่อคืนนอนกอด มาหน้าเนี่ยนอนกอดกัน แล้วก็ถุงมือนั่งมุมหนึ่งมอมแมมนั่งมุมหนึ่ง
อ๋อเหรอโอ้น่ารักอ่ะ เออมันเริ่มเข้ากับทุกคนได้แล้วเนาะ
แล้ววันนั้นพยายามไปเลีย
ปีหนึ่ง
พยายามไปเลียถุงมือหนูถุงมือก็ให้นะ
เออ
เลียเลียแป๊บนึงเหมือนมันเคี้ยวแล้วก็กัดหูเขาเขาก็เลยเหมือนเอ๊ะเนี่ย
<laughs> มีคนถามที่บ้านน้ำท่วมไหมคะ
ไม่ท่วมค่ะ ปีนี้ไม่ท่วมนะคะ ก็ดีใจมากค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้า
ใช่
เพราะไม่งั้น โอ้ยมีเสียงด้วย เพราะไม่งั้นพี่ๆก็จะเห็นเราอีกแบบนะคะ ว่าเรากำลังขัดบ้าน เรากำลัง แพ็คของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีนี้ก็จะสบายๆหน่อยนะคะ พ้นหนึ่งวิกฤตไปได้ก็ รับวิกฤตอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รับมือกับ อะไรอะไร อยู่ ทุกปีนะคะ ก็แต่ปีนี้น้ำไม่ท่วมก็โอเคมากๆเลยค่ะ เพราะหนูเห็นรอบข้างจังหวัดเพื่อนจังหวัดเพื่อนบ้านไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านเนาะจังหวัดใกล้เคียง
ใกล้เคียง
มีน้ำท่วมนะคะพี่ๆก็ หวังว่าปีปีถัดๆไปเราก็จะไม่โดนเนาะเพราะว่าเหมือน ตอนแรกหนูก็คิดว่าเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอย่างพี่ก๊อตเขาไม่เคยอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะเขาคิดว่ามันคงจะท่วมอยู่ตลอดอะแต่จริงๆมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะ
อืม
ก็ หวังว่าการจัดการหลายอย่างทุกอย่างจะดีขึ้นดีขึ้นและทุกจังหวัดเลยนะคะหวังว่าทุกจังหวัดในบ้านเราจะไม่มีใครต้องเจอน้ำท่วม
ผม ใช่มันเหนื่อยนะ
มันน่ะมันมัน
มันแย่
มันทำอะไรไม่ได้เลยเนาะเหมือนแบบ
ใช่
เวลาน้ำมันมาแล้วมัน เหมือนเราต้องสละสละเรือ
อืมใช่
แล้วมันเป็นเรือที่เราแบบเป็นที่อยู่อาศัยของเรา
ใช่
นั่นแหละค่ะก็ ปีนี้รอดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ใช่ทุกคนครับเดี๋ยวฝากทุกคนนะครับช่วยกันแชร์ไลฟ์ด้วย
อากาศเย็นแล้วค่ะ เมื่อกี้มีคนเข้ามาเข้าเข้าออกออกแหละ เมื่อกี้สามร้อยแล้ว
เหรอ
แต่ก็ยังไม่ได้ปักจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะปักตะกร้านะคะ
อ๋อ ใกล้จะปักแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีชากาแฟวันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะ มีส่วนลดเยอะมาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ สองวันก่อนตก แล้วก็เย็นอากาศเย็นมากเลยค่ะ แต่พอวันนี้ฝนไม่ได้ตกแล้วก็ก็จะ
ใช่
ประมาณ ยี่สิบหก องศา ยี่สิบห้า องศา ประมาณเช้าเช้าก็
แต่เมื่อ
ยี่สิบ องศาอะไรเงี้ยค่ะ
เมื่อเช้ายี่สิบนะแต่ก็เป็นยี่สิบที่ไม่ได้แบบทรมานนะมันจะมีบางช่วงปีก่อนนะโอ้โหทรมานมาก
อ๋อไม่อันนั้นไม่ไม่ไม่อันนั้นมันเหมือนลงไอ้ช่วงอยู่ๆใช่มันต่ำมากมันมันต่ำสิบห้า
สิบสี่ อันนั้นสิบสี่อ่ะเออทรมานมาก
บางทีช่วงเช้าบางเช้าสิบสิบเอ็ดเนี่ยอยู่สิบสองแบบเช้าจะจัดอะแล้วก็ค่อยๆขึ้น
เออ ใช่ ใช่
ยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึงช่วงพีคหนูรู้สึกว่ามันอาจจะล่นไปหน่อยเพราะว่าปีนี้หน้าฝนก็ล่นมาแบบปกติกันยามันต้องหยุดแล้วใช่ไหมคะปีเนี้ยตุลาจนจะพฤศจิกาแล้วฝนก็ยังตกๆอยู่เลยอะไรเงี้ยค่ะก็หน้าหนาวก็ถูกล่นไปอีกนะคะ ก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าภาวะโลกร้อนแล้วก็หลายอย่างโลกเราก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็เตรียมรับมือกับ ทุกๆวันและก็ทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะคะพี่ๆหวังว่าพี่ๆจะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแล เขาเรียกว่ารับมือกับทุกสถานการณ์ได้นะคะและที่สำคัญนะคะวันนี้ใครที่อยากได้ตัวช่วยสุขภาพนะคะก็คือ ชาและกาแฟของเรานะคะก็รับมือกับช่วงวัยนะคะที่เปลี่ยนไปก็คือเราอาจจะมีน้ำตาลมีไขมันที่สูงขึ้นนะคะ ก็หาตัวช่วยที่บำรุง ร่างกายเรานะคะใครที่ตอนนี้มีโรคประจำตัวหลายอย่างต้องกินยาเยอะนะคะก็ ดื่มชาของเราได้นะคะเพราะมันเป็นธรรมชาติไม่มีผลต่อยาไม่มีผลต่อตับและที่สำคัญยังช่วยบำรุงตับบำรุงหัวใจด้วยนะคะไปในในตัวเนาะคะใครที่กินยาเยอะๆดื่มชาขาวเป็นประจำก็ช่วยได้นะคะ ใครที่มีไขมันสูงใครที่มีน้ำตาลสูงนะคะก็ชาขาวของเราวันนี้ใครซื้อก็จะได้ส่วนลดไปเลย
ปักแล้วครับปักปักแล้วปักแล้ว
อ้าวเขาคิดว่าปักไปตั้งนานแล้ว
พี่ ยัง
sorry sorry
ไม่เป็นไรปักแล้วนี่ทุกคนมาปักหมุดช้อปปิ้งกันดีกว่าเดี๋ยวนี้
อ๋อ มียี่สิบห้าไหม
มียี่สิบเปอร์เซ็นต์
มียี่สิบนะคะ
ยี่ห้าหมดแล้วก็เยอะอยู่
โอเค โอเคค่ะตอนนี้มีคูปองส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะใครที่ช้อปปิ้งวันนี้นะคะชาและกาแฟใครที่เพิ่งมานะคะมีส่วนลด จุกๆไปเลย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คุ้มมากนะ
คุ้มมากนะคะก็
อ๋อ
ใคร
เดี๋ยวสองทุ่มมันจะมียี่สิบห้า
ค่ะเดี๋ยวตอนสองทุ่มคิดว่าชัวร์ไหม
น่าจะชัวร์
คิดว่ามียี่สิบห้าค่ะก็ ตอนนี้ก็มาชมคร่าวๆใครที่รู้สึกว่า ไม่อยากลุ้นสองทุ่มนะคะ ตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คุ้มมากๆเหมือนกันค่ะ ใครแบบว่าเดี๋ยวจะนอนละทุ่มครึ่งสองทุ่มจะนอนเหมือนพี่ก๊อตละก็สามารถช็อปตอนนี้ได้เลยนะคะ คุ้มเหมือนกัน
เอางี้ก่อนสองทุ่ม
มิชาได้
ขอสามแสนไลค์ก่อนสองทุ่ม
พี่พี่ปวดนิ้วแล้ว
ถ้าสามแสนไลค์ถึงสองทุ่มผมจะอยู่ต่อ
พี่พี่ถามว่ามีชาอะไรบ้างนะคะ ตัวกล่องสีขาวเนี่ยเป็นตัวชาขาวผสมสมุนไพรค่ะ ที่บำรุงร่างกายนะคะ ช่วยให้หลับดียิ่งขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาการนอนบำรุงตับบำรุงหัวใจ และที่สำคัญนะคะ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ใครที่มีน้ำตาลสูงนะคะ ก็ตัวนี้ น้ำตาลไขมันตอบโจทย์มาก อย่างหนูนะคะ หนูก็ดื่มเป็นประจำ เพราะบางทีเรากินขนมหวาน เรากินอาหารมัน อาหารทอดนะคะ ก็จะจิบตัวนี้นะคะ ช่วย เพราะหนึ่งเลยมันมีตัวที่ช่วยในให้เราชุ่มคอ เวลากินอะไรมันๆกินของทอดนะคะ จิบตัวนี้ไปจะรู้สึกโล่ง แล้วก็รู้สึกว่ามันลดการระคายเคืองคอได้ด้วยนะคะ บางทีพูดเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จิบชาขาว ก็จะรู้สึกแบบ อ๋อ รู้สึกรีแลกซ์นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวกล่องสีชมพู เป็นชาเขียวที่ผ่านกระบวนการแบบแบบธรรมชาตินะคะ ตัวนี้จะคล้ายๆคอมบูชานะคะ
ครับ
ทุกคน มันจะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายแบบธรรมชาติ ไม่ ไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็ไม่ได้ไปกวนกับ การ เขาเรียกว่าอะไรคะ มันจะไม่ทำให้ดื้อค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้เป็นตัวที่แบบไปเพิ่ม เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรคะ เพิ่มไฟเบอร์ ไม่ได้เพิ่มอะไรพวกนั้น เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะกลัวเขาเรียกว่าในประเภทเดียวกันนะคะ ตัวชาที่กินแล้วช่วยเรื่องระบบขับถ่าย บางตัวอาจจะเติมสมุนไพรที่ไปช่วยให้ลำไส้บิดตัว ไปเติม ตัวที่เหมือน เขาเรียกว่าอะไรคะ ช่วย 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 ช่วยกระตุ้นโดยตรงอะค่ะ แบบนั้นกินเป็นประจำจะทำให้ส่งผลให้เราเหมือนแบบโอเค มีตัวมากระตุ้น มีตัวมากระตุ้น ฉัน ฉันไม่ทำงานเองละอะไรเงี้ยค่ะ อันนั้นระยะยาวอาจจะไม่ดี อาจจะต้องกินแค่ระยะสั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ตัวของเราเนี่ยมันไม่ได้ทำงานแบบนั้นนะคะ มันทำงานแบบที่เหมือนเรากิน ช่วยดูให้หน่อย เรากินเหมือนกินโยเกิร์ตนมเปรี้ยวอะไรเงี้ยค่ะ มันจะช่วย
ไม่รับหรอ
มีจุลินทรีย์ที่ดี อ่า สำหรับลำไส้เรานะคะ ก็คือเราจะขับถ่ายดีขึ้นแบบธรรมชาติ ใครที่มีอาการท้อง ท้อง ท้องร่วงนะคะ ก็ดื่มตัวนี้ได้ มันจะเหมือนรักษาสมดุลให้กลับมาเป็นตรงกลางค่ะ ใครที่ผูก ท้องผูกเกินไปก็กินมันจะกลับมาทำให้ถ่ายดี จะไม่ถ่ายเหลว ท้องเสีย ท้องปวด ปวดบิดไม่เป็นนะคะ
นั่นแหละครับทุกคน นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับตัวทางเลือกเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับถามว่ามันจำเป็นไหมจริงๆผมบอกตรงๆว่ามันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์หรือความต้องการเราจะพูดแบบตรงไปตรงมานะครับคือ ถ้าคุณคิดว่าสุขภาพคุณดีอยู่แล้วแล้วการขับถ่ายของคุณโอเคประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแต่ผมจะบอกว่าอย่างผมเองเนี่ยผมก็ดูแลสุขภาพค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันแบบว่ารักรักการดูแลสุขภาพเนาะกิน healthy ออกกำลังกายสม่ำเสมอบางทีผมยังต้องการสิ่งเหล่านี้เลยเพราะอะไรเพราะความเป็นมนุษย์ของเราครับบางทีความแบบ ความใส่ใจหรือความ ความสนใจของมันบางทีอาจจะเร่งรีบบางครั้งนะครับบางบางวันเราจะกินเยอะเร่งรีบไม่มีเวลาโฟกัสมากเราก็ต้องหาตัวช่วยดีๆแค่นั้นเอง ซึ่ง ถ้าถามผมมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์อยู่ขึ้นอยู่ความต้องการของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าสุขภาพดีอยู่แล้วกินเข้าไป มีไว้อุ่นใจสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้นไปอีกหรือใครที่มีปัญหาเหล่านี้ก็แนะนำเลยครับผม ถ้าใครมีปัญหาด้านนี้อยู่แล้วก็แนะนำครับตอบโจทย์มากๆนะครับผม ฝากทุกคนนะครับช่วยกันแชร์ไลฟ์นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วงสองทุ่มนะน่าจะพี่คิดว่าน่าจะมีคนเขาเรียกอะไรน่าจะมีคูปองอ่าคูปองลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้ก็อยู่กันไปยาวๆนะครับตั้งแต่เช้าจด จดเนี่ย จะสองทุ่มแล้วนะครับจริงๆก็ไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วเนาะไลฟ์พอดีปล่อยของส่วนตัวไปนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์ขายชากาแฟต่อนะครับคือต้นเดือนพฤศจิกายนจะหมดปีแล้วทุกคนเร็วมากเลยเนาะปีนึงผ่านไปไวมากเลยนะครับแป๊บเดียวแป๊บแป๊บจะหมดปีแล้วมารีครบหนึ่งปีแล้วอะ ไวมาก นะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยว ใครที่สนใจนะครับสินค้าของเราก็อย่าลืมกดสินค้าใส่ตะกร้าไว้นะครับแล้วเดี๋ยวสองทุ่มสองทุ่มมันจะมีคูปองเนาะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอดูกันแต่คิดว่ามี เพราะผมเห็นในในในแคมเปญเขาแจ้งไว้อยู่ ว่าสองทุ่ม จะมีคูปอง ลดพิเศษนะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมใจมาช็อปกัน
พี่ก๊อตง่วง
ไม่เป็นไรพี่ก๊อตไลฟ์ถึงสองทุ่มนิดๆได้แล้วเดี๋ยวพี่ก๊อตอาบน้ำสิบนาทีหลับได้เลยพี่ก๊อตสามารถแบบปึ้งปึ้ง
หนู บอกแล้วให้พี่ก๊อต ไม่ ไปนอนเลยอุ้ย
ไม่ไม่เอา
อยากคุยกับพี่พี่จะคุยเล่นคุยเมาส์
ก็เมาส์สิ
หยุดขายของเยอะแล้ววันนี้ไปพักได้
ไม่เป็นไรอยู่ก็เมาส์สิเมาส์เลย
เอ้า เขาจะคุยกันแบบสาวๆ
ไม่เป็นไรนั่งเงียบๆ
ตอนเล่นนะคะพี่พี่ไม่มีอะไรค่ะก็แค่จะให้พี่ก๊อตไปนอนพักเฉยๆ
ไม่พี่ก๊อตยังไม่ง่วงเลยพี่ก๊อต energy เยอะมาก
ตื่นตื่นเช้าค่ะพี่ก๊อตตื่นเช้าหนูหนูไม่
เช้าเช้าครับก็ยังยัง on track อยู่
หนูไม่หนูไม่ได้ตื่นเช้า
นะครับในการตื่นเช้า ใช่ แต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะตื่นสายประมาณหกโมงเอ้ยตื่นประมาณตีห้าครึ่งไม่เอาหรอกตื่นตีห้าแหละ เหนื่อยกันไหมครับไม่เหนื่อยเนาะวันนี้ไม่เหนื่อยสบายๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครที่รอคูปองลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวรอตอนสองทุ่มนะครับ รอตอนสองทุ่มน่าจะมีให้ทุกคนได้ช็อปกันนะใครวันนี้ใครไม่ไม่นอนหรือว่าไม่ได้ไปไหนก็แวะมาดูไลฟ์เราได้นะครับฝากช่วยกันแชร์ไลฟ์ด้วยนะ วันนี้อยากได้สักแสนไลค์ ไม่เหนื่อยกันเหรอครับไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยนะครับ วันนี้เก่งกันมากสบายสบายครับผมสบายสบาย วันนี้ชิวๆครับวันนี้ energy เยอะวันนี้ energy เยอะวันนี้นอนเยอะ วันนี้นอนเยอะก็เลย energy เยอะนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับที่มาดูไลฟ์เราเป็นครั้งแรกนะครับฝากติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับ จี อาร์ Store Official นะครับสินค้าของเรามีสามตัวด้วยกันนะครับผม วันนี้มีฉลองมาลีวันมาลีไหมครับมีครับมี
อ๋อใช่ค่ะพี่ๆแล้วหนูจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะตอนนี้คนก็มีประมาณหนึ่งหนูเชื่อว่าพี่ๆหลายคนของเราครบนะคะเดี๋ยวเพจเราอะค่ะจะมีการปรับเปลี่ยนชื่อเล็กน้อยนะคะเพื่อให้สะดวกต่อการทำ
เอกสาร
เอกสารหลังบ้านของเรานะคะก็ยังเป็นร้านค้าเดิมของเราอยู่นะคะก็ไม่ต้องตกใจก็เดี๋ยวเราก็ทุกอย่างเหมือนเดิมแค่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนชื่อเพจเล็กน้อยนะคะแจ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะจนกว่าผู้ทำเอกสารหลังบ้านเราจะมาเปลี่ยนนะคะจริงๆมันต้องเปลี่ยนสักพักแล้วแหละค่ะก็ตอนนี้เขาเขายังหนูหนูแจ้งหลายรอบแล้วจริงๆหนูเคยบอกพี่ๆไปหลายรอบละก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีการปรับเร็วๆนี้นะคะ
ใช่แล้วไม่ต้องตกใจไปนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆหนูแจ้งพี่ๆไปนานแล้วแหละแต่ก็เกิดจากนั่นแหละค่ะเรามีความเหยิมนิดนึงเข้าใจคำว่าเหยิมไหม
อืม แปลว่าอะไร
เป็นเหมือนแบบเป็นเหยิมอะเป็นแบบไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแบบชึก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 อะเป็นแบบอ่าเดี๋ยวก่อนเออแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอะไรเงี้ยเป็นเหยิมเขาเรียกว่าเป็นเหยิม
พี่ก๊อตไว้ผมยาวเหรอคะอันนี้ยาวแล้วเหรอครับเนี่ยนี่ยาวไหมก็กำลังไว้ยาวอยู่นะครับไม่รู้จะยาวได้ถึงเท่าไหนนะครับเริ่มร้อนหัวแล้วนะ
คือพี่ๆใครเป็นเป็นคนเมืองอะค่ะรู้สึกไหมคะว่าบางทีอะการที่สมมติเราแบบพูดคำเมืองใช่ไหมคะแล้วเราจะแปลให้มันเป็นไทยเป๊ะๆเราก็รู้สึกว่าแบบบางทีคำไทยมันอาจจะไม่ตรงกับศัพท์เราขนาดนั้น
กินนะ
แบบมันไม่ได้มีคำไทยที่มันอย่างเช่นสมมุติว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนบางคำแล้วถ้ามันแปลเป็นไทยเลยใช่ไหมคะหนูรู้สึกว่าบางทีมันดูแบบมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ใช่คำแบบประมาณนั้นมันจะดูรุนแรงไปหน่อยแต่ว่ามันคือแบบมันก็แค่เหยิมอะ <laughs> แต่มันไม่ได้แปลว่าแบบมันไม่ได้ว่าชักช้าแบบมันไม่ได้แปลว่าแบบขี้เกียจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แบบมันก็กำลังแบบมันเป็นคนเป็นคนแบบมีความเหยิมอะไรประมาณนั้นค่ะพี่พี่ก็เลยเหมือนบางทีถ้าพี่ก๊อตถามหนูอาจจะแปลไม่ค่อยถูกเท่าไหร่มีพี่ๆเป็นคนเมืองหลายคนก็อาจจะช่วยอธิบายได้ซองที่เอาไว้ใส่ใส่เงินบริจาคบ้างอะไรเงี้ยค่ะบ้านทำจากบ้านเราค่ะราคาค่อนข้างดีใช่ไหมคะเพราะตอนนั้นค่าเงินเขาประมาณนึงแต่พอตอนนี้มันเหมือนแบบหนูหนูเชื่อว่าพี่ๆหลายคนที่ทำธุรกิจรู้อ่ะมันก็เลยเหมือนเขาก็เขาก็สั่งน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็หลายอย่างเนาะค่ะแต่ก็ยังมีอยู่ค่ะคุณแม่ก็ยังทำอยู่ปัจจุบันก็ยังทำอยู่
อืม
สายฝอง
อืม
ทำไมเป็นอย่างนี้ผมเสียมากทำทำไมกลัว
อรรถรสเนี่ยสีสันสีสัน
หนูไม่ได้หนูไม่ได้บอกนะ
ฮะ
มีคนมีคนบอก นี้ดีกว่า
เฮ้ย ยูเอาลิปมาซิเอาลิปมาทาซิ
หืม
เอาลิปมาทาซิ
ยูเหรอ
เออ
โอ้เลือกแต่งหน้าเหรอ
ไม่แค่แค่แค่ทาลิปเฉยๆเอาหวีหวีหวี
ทาตาใช่ไหม
ฮะ เอาแค่ลิปก็พอขี้เกียจล้างเอาเอาหวีมาเนี่ยไปซื้อมาจากไหนของพี่ลิศครับน่าจะสมัยตอนถ่ายละครอะไรเงี้ยครับเป็นพ็อปเป็นพ็อป เป็นไงเป็นหนุ่มเซอร์ได้ไหมพอจะเป็นหนุ่มเซอร์ในใจเธอได้หรือยังนะครับช่วงนี้เขากำลังฮิตหนุ่มเซอร์ไม่ใช่เหรอใช่ไหม ใช่ไหมทรงเซอร์เซอร์อะไรนี้เขากำลังฮิตนี่ใช่ไหมฮะ อันนี้พอได้ไหม
อยู่นั่นไงคะมี มีจิ๋วอยู่อ่ะ
อ๋อหวี
แต่นี่ถ้าหวีเดี๋ยวมันคลายนะมันไม่หยิกแล้วนะ
อ๋อเหรอ ถ้ามันไม่หยิกมันจะเป็นไงอ่ะ
ก็ไม่สวยนะ ตายแล้ว นุ่ม นุ่มไม่ดูนะ
เฮ้ยเอาสีแค่ขนาดนี้เหรอ
เขาก็เห็นอยากสวยนี่
เขาไม่ได้ขนาดนี้
เขาเขาไม่รู้ว่าเห็นอยู่บอกเจ้าหรือเขาก็ไม่รู้ว่าอยู่ต้องการสไตล์ไหน
อ่า <laughs> อืมผมเข้าปาก
เนทาเดือด
อืมเข้า
มีหนวดด้วยอ่ะ สวยละ
อืม
สวยกว่าเขาละ สวยมาก
ฮะ
สวยมาก
ใช่เหรอ
อืม สวย
แป๊บนึงนะทำไมปากมันเบิร์นอย่างนั้นเนี่ย
พี่พี่เขาชอบ เขาชอบค่ะพี่พี่ ดูสิพี่พี่เขาส่องกระจกเขาทำแบบใหญ่แบบ แบบเนี้ยอยู่ที่กระจก
ทุกคนครับขอความร่วมมือนะครับไม่อัดไลฟ์นี้นะครับไปแชร์ต่อนะครับผมผมห่วงภาพลักษณ์นะครับ รบกวนนะครับรบกวนเลยนะครับใครคิดจะกด record นะครับหยุดเลยนะฮะหยุด record เด็ดขาดนะครับผม
นายกเขาจะเช็คตลอดเลยว่า วันนี้โนอา เหมือนมีพัฒนาการในการเป็น TikToker ยังไงบ้างนะคะพี่พี่สามารถแชร์ได้นะคะมีมี พวกหนูดูกันเองเนี่ยแหละค่ะรอดูอยู่
ฮะ
แบบว่าพวกหนูเนี่ยนะคะดูกันเองรอดูอยู่ ไม่ไม่ได้แกะไม่ได้กะ mass นะคะกะดูกันเอง เพราะว่าบางทีอะค่ะเราทำอะไรลงไปในไลฟ์เราไม่รู้ตัวนะคะพี่มันเหมือนแบบ real time เนาะ entertain entertain สุดท้ายพอแชร์มาเราถึงจะรู้ว่าเออ ทำไมเราเป็นอย่างนี้นะ เหมือนไม่ใช่สองคน ไม่จริงอะ <laughs> กลัว พี่พี่เขามีความสุขหนูหนูรับรู้ได้ถึง energy ความสุขพี่พี่ต้องดูมุมข้างอะพี่พี่อยากเห็นมุมข้างไหมมันได้มากเลยพี่พี่ดูนะคะพี่ดูอยู่นั่งเฉยๆอยู่นั่งเฉยๆพี่ดูสิมันเนียนมาก
ไม่ผมเริ่มกลัวละ ไม่
พี่ดูสิดูสิคะเมื่อกี้หนูนั่งข้างเขาอย่างแล้วหนูคิดว่าผู้หญิงอะ พี่ดูสิ พี่เขาบอกซ่อนแนวรักภาคสอง พี่เหนือพี่เหนือจากแปลงเพศอะ
ใช่หลังจากค้นพบตัวเองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วในยุคใหม่แล้วไง
ไม่ทำไมรู้ไหมยูจำยูไม่ยูจำได้ไหมว่าพี่
อันนี้ยุคใหม่ละพี่เหนือยุคใหม่ละ ไม่อั้นละ
พี่เหนือเขาติดตามขวัญเอยแล้วขวัญเอยเขามีลูกได้อะแต่พี่เหนือมีไม่ได้แปลว่าสุดท้ายพี่เหนือก็เลยไปเป็น
ใช่
<laughs> ให้เราทำเซวิ
ใช่ ไปมีไม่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 หาเมียละไปหาผัวดีกว่า
พี่ พี่ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะพี่พี่ นี่คือ
ใส่วิกเหมือนกันมาก เหมือนไหม
ไม่เหมือน
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เขาไม่เหมือน
อืม พี่เขาบอกหน้าเหมือนกันเลยเหมือนไหมครับ
ไม่เหมือนนะ
ทุกคนไหนๆก็แวะมาดูเยอะแล้วนะครับก็ฝาก
อันนี้เขาอันนี้เหมือนเหมือนอะไรนะ
เออ <laughs> เหมือน
<laughs> เป็นขวัญเอยตอนจบไหม
เออใช่ใช่เหมือน
หลังจากนั้นอะหลังจากขวัญเอยมีลูกแล้วเขาไปเลี้ยงลูกแล้วแล้วตัวเอง
อืม เขาบอกว่าพี่ฤทธิ์ลองปล่อยผมแล้วใส่หมวกหน่อยค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าจะได้ดูเหมือนกันอะไรเงี้ยเหรอคะ
เออ
แต่ผมหนูสีดำอ่ะ
หืม
ผมหนูสีดำ เขาบอกลิชี่ดูเป็นไม้ที่ปลอมขวัญเป็นขวัญเอ๋ยวันนี้ใช่ไหมคะลูกวันนี้อันนี้ดูเป็นอะไร <laughs> นี่เป็นไม้ที่ปลอมเป็นขวัญเอ๋ยแล้วอันนี้
น่ากลัว เออเขาเรียกว่าอะไรนะรอช็อปกันก็ห้ามพลาดนะ ห้ามพลาดนะครับทุกคนก็ไปไหนครับไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป